มะเร็งคืออะไรครับเซลล์มะเร็งคือ เป็นเซลล์ที่ร่างกาย นะครับที่เซลล์มันเกิดขึ้นในร่างกายโดยร่างกายไม่สามารถที่จะควบคุมการเจริญเติบโตได้ นะครับไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นเซลล์โดยปกติของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยการควบคุมได้ในร่างกายนะครับโดยการกระบวนการเมตาบอลิซึมแล้วก็ไปสร้างเซลล์ใหม่นะครับโดยใช้ ออกซิเจนเป็นตัวสำคัญแต่เซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เกิดขึ้นโดยที่ร่างกายนั้นไม่สามารถควบคุมได้เพราะมันสร้างเซลล์แบ่งเซลล์มาได้เร็วมากผิดปกตินะครับส่วนเนื้องอกเนื้องอกไม่ใช่เซลล์มะเร็งแต่ก็เป็นเซลล์ที่เจริญเติบโตเติบโตผิดปกติเหมือนกันแต่มันแตกต่างจากเซลล์มะเร็งคือมันยังเกิดการแบ่งเซลล์ นะเกิดการแบ่งเซลล์ที่ยังมีออกซิเจนอยู่แต่ไม่ใช่เซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นเนื้องอกจะไม่ไปทำร้ายร่างกายจะไม่ไปทำร้ายเซลล์อื่น นะในร่างกายอวัยวะอื่นแต่เซลล์มะเร็งไปทำร้ายอวัยวะอื่นเซลล์อื่นในร่างกายเพราะฉะนั้นมะเร็งกับเนื้องอกจะแตกต่างกันนะครับ มะเร็งเนื้องอกมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็งได้ถ้าในจุดจุดนั้นมันเกิดการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติโดยไม่ใช้ออกซิเจนเหมือนเซลล์มะเร็งนะครับเพราะฉะนั้น อย่างตัวทางดรออตโต้ออตโต้เขาบอกเลยนะครับเขาได้รับรางวัลโนเบลมาเขาบอกว่าเซลล์มะเร็งเกิดจากอะไรนะครับเขาบอกมาว่าเซลล์มะเร็งนั้นเกิดจากหนึ่ง ถ้าร่างกายของเรา เลือดเป็นกรด หรือสองร่างกายของเราออกซิเจนลดต่ำลง ขาดไปเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเซลล์ตรงนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็งได้เห็นไหมครับเพราะนั้นร่างกายคนที่จะเป็นเซลล์มะเร็งนะครับหนึ่งนอกจากจะมีอนุมูลอิสระเยอะแล้วนะครับไอตัวอนุมูลอิสระเนี่ยแหละครับที่ เมื่อเยอะมากๆแล้วไปห้อมล้อมไปทำลาย ดี เอ็น เอ ตรงนั้นเซลล์ตรงนั้นมันจึงเพี้ยนไปมันไม่มีออกซิเจน นะครับมันไม่มีออกซิเจนเพราะอนุมูลอิสระมันเยอะนะครับแล้วมีผลนะยิ่งถ้าตรงจุดนั้นเป็นกรดนะครับเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนั้นเป็นกรดปุ๊บเซลล์มะเร็งเซลล์ตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงเพี้ยนแบ่งตัวเป็นเซลล์มะเร็งทันทีเลย นี่คือตามทฤษฎีที่ดรออตโต้เขาว่าไว้นะครับ เพราะนั้นทุกวันนี้นะครับประเทศไทยเราทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีคนไทยที่เสียชีวิตจากมะเร็งนั้นแปดคน นะครับในหนึ่งชั่วโมงเยอะมากนะครับในแต่ละวัน นี่ครับ ที่ผมจะให้ดูนี่คือสาร สารอนุมูลอิสระนะครับเห็นไหมครับร่างกายของเราเนี่ยถ้ามีสารอนุมูลอิสระมากมันจะวิ่งไปทำลายถึง ดี เอ็น เอ ครับ เมื่อไปทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายอยู่เรื่อยถ้าไม่มีสารต้านปุ๊บมันก็จะห้อมล้อมและเจาะเข้าไปถึงนิวเคลียสเจาะเข้าไปแกนกลางของเซลล์และไปทำลาย ดี เอ็น เอ ซึ่งเมื่อทำลาย ดี เอ็น เอ แล้วมันถูกทำลายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะทำให้การแบ่งเซลล์นั้นผิดปกติเราจึงเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบพาเรา mutation จึงกลายเป็นเซลล์มะเร็ง เห็นไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ฮะอนุสาก็เป็นตัวที่สำคัญมากเพราะมันทำให้เราขาดออกซิเจน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื้อรังไปเรื่อยๆจึงทำให้เซลล์มันเพี้ยนไปแบ่งเซลล์โดยไม่ใช้ออกซิเจนนั่นคือกลายเป็นเซลล์มะเร็งโดยทันทีนะครับนะครับโดยผิดปกติอย่างนี้นะฮะ เพราะนั้นมีอะไรอ่ะที่จะช่วยจัดการเซลล์มะเร็งได้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรารักษามะเร็งโดยการคีโมฉายแสง ทางการแพทย์การผ่าตัดคีโมหรือฉายแสงเป็นการรักษาทางการแพทย์แต่สิ่งสำคัญคือ เซลล์มะเร็งไม่ได้ตายหมดครับเพราะมันฆ่าไม่ถึงสเต็มเซลล์ สิ่งที่จะจัดการเซลล์มะเร็งได้ ก็คือร่างกายเราเท่านั้นแหละครับ ที่จะต้องสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาจัดการเซลล์มะเร็ง เพราะนั้นไม่มีอะไรที่จะจัดการเซลล์มะเร็งได้ด้วยร่างกายของเราต้องซ่อมตัวเองสร้างตัวเองแล้วสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาจัดการเซลล์มะเร็งนะครับจากแผนผังที่ให้ดูนะครับนะครับสเต็มเซลล์ของเลือดของเราจะแบ่งเป็นสองข้างเห็นไหมครับข้างขวาเนี่ยจะเป็นสเต็มเซลล์ที่แบ่งตัวออกไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือลิมโฟไซต์นะครับและทางด้านซ้ายก็จะแบ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงหรือเกล็ดเลือดเห็นไหมครับเพราะนั้น ถ้าร่างกายของเราแบ่งเซลล์มาตามนี้ถ้าร่างกายมีเซลล์เม็ดเลือดขาวมากเพียงพอแล้วก็สามารถที่จะปกป้องร่างกายได้นะครับตัวที่จะจัดการเซลล์มะเร็งได้ก็คือเราเรียกว่า natural killer cell หรือ เอ็น เค cell นะครับที่วงกลมทางขวามือด้านล่างเพราะฉะนั้นร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องสร้าง เอ็น เค cell ออกมาทุกครั้งเมื่อเจอสิ่งแปลกปลอม เมื่อเจอเซลล์มะเร็งเมื่อเจอเนื้องอกเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นสิ่งแปลกปลอมปุ๊บนะครับ T cell จะเป็นตัวบอกนะครับและทำให้ ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง เอ็น เค cell มาฆ่าเซลล์มะเร็งเลยเพราะนั้นนี่คือคือหัวใจหลักสำคัญในในในร่างกายของเราเพราะนั้นถ้าร่างกายของเรามี เอ็น เค cell ไม่เพียงพอนั่นแหละครับเซลล์มะเร็งมันก็จะได้ใจมันก็จะแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆจึงทำให้ร่างกายเรามีเซลล์มะเร็งลุกลามไปทั่วเลยเพราะนั้นร่างกายเราทุกวันนี้คนเราที่ไม่เป็นมะเร็งเพราะร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวเพียงพอที่จะคอยจัดการ เซลล์มะเร็งและมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอ ที่จะคอยไปจัดการสารอนุมูลอิสระ นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะจัดการมะเร็งเราต้องจัดการที่จุดเริ่มต้น เราไปคีโมฉายแสงมัน จะเกิดผลข้างเคียงกับร่างกายของเรานะครับเพราะนั้นพอลิติน ช่วยได้อย่างไรสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับในพอลิตินของเราจะมีอยู่สิบห้าชนิดด้วยกันแต่ละชนิดก็จะดูแลร่างกายเราไปตามระบบตอนนี้เรามาดูถึงเรื่องของเซลล์มะเร็งที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ตัว ตัววิสกัสเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งเราเรียกว่าตัวดีท็อกร่างกายของเรานั้นจำเป็นจะต้องดีท็อกร่างกายเรามีอะไรต้องมีต้องมีสารเคมีมีสารพิษ สิ่งต่างๆที่กระจายอยู่ในกระแสเลือดนะครับวิสกัสเป็นตัวหนึ่งที่มีคลอโรฟิลอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะนำออกซิเจนทำให้ร่างกายของเรามีออกซิเจนเพิ่มขึ้นเพราะนั้นจำเป็นอย่างมากที่ร่างกายเมื่อได้รับวิสกัสแล้วร่างกายจะมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นร่างกายสามารถที่จะล้างสารพิษได้ที่อยู่ในกระแสเลือดล้างสารพิษได้ถึงตับล้างสารพิษได้ระบบน้ำเหลืองและก็ ลดความเป็นกรดของเลือดเห็นไหมครับเพราะนั้นผมจึงจะมีตัววิสกัสให้ทาน อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นคนที่เป็นมะเร็งผมจะให้ทานวิสกัส มากจะอย่างน้อยผมจะให้ ทานสี่มื้อเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นระยะระยะลุกลามระยะสามระยะสี่ ที่ให้ทานเยอะเพราะจะช่วยให้ลดความเป็นกรดของเลือด นะครับและช่วยเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดให้มากขึ้น นะครับในการที่จะไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง และอีกตัวหนึ่งตัวหลักนะครับก็คือตัวพอลิตอนหรือเราเรียกว่าตัวสีม่วงจำเป็นมากนะครับเพราะว่าตัวพอลิตอนเนี่ย เขาจะมีตัวพอลิตินหรือเซอร์นิตินนะครับ เขาใส่เขายังใส่ตัวเป็น ที หกสิบ กับ จี บี เอ็กซ์ ซึ่งทาง กามิเนกเราใช้ จี หกสิบ นะครับเราจะไม่ใช้ ที หกสิบ แล้วก็ จี บี เอ็กซ์ เป็น จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับอันนี้เป็นชื่อเดิมตั้งแต่เริ่มทำมาตอนที่ร่วมหุ้นกับตัวของกับสวีเดนนะครับ เขาใส่ตัวพอลิตินหรือเซอร์ตินไปแล้วก็ยังมีวิตามิน E โทโคฟีรอลใส่ไปทำไมครับตัวเนี้ยฮะเป็นตัวที่จะนำพาตัวพอลิตินของเราไปช่วยเร่งสร้างเม็ดเลือดขาว ไปทำลายเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเต้านมจะเห็นผลเร็วมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน บี หก วิตามิน C ทำงานร่วมกันกับวิตามิน E นะครับแล้วก็ยังมีอิโนซิทอลอิโนซิทอลเนี่ยสำคัญ ทำการที่จะไปช่วยทำงานกับโปรตีนในการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งนะครับ ต้องการโปรตีนมากกว่า คนปกติเนี่ยสองเท่า เพราะฉะนั้นผมจะคนที่เป็นมะเร็งผมจะให้ทานโปรตีนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากไข่ขาว โปรตีนจากนมผงนะโดยอินโนซิทอลนี่จะช่วยเร่งสร้างเยื่อหุ้มเซลล์และมี zinc นะฮะ zinc จำเป็นอย่างมาก เพราะว่า zinc จะทำหน้าที่ไปร่วมและสร้างเอนไซม์นะครับสร้างกระดูกนะครับ สร้างเอนไซม์สร้างอินซูลินนะครับสร้าง เอส โอ ดี นะครับและมีส่วนในการ ในการสร้างตัว ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับเพราะสำคัญจึงจำเป็นต้องต้อง อาศัย zinc ออกไปเพราะนั้นพอลิตอนจึงมีหน้าที่หลักสำคัญในการไปเร่งสร้างเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า เอ็น เค cell ไปทำทำลายจัดการเซลล์เซลล์มะเร็งนะสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งระยะสามระยะสี่ ผมจะให้ทานตัววิสกัสกับตัวพอลิตอนเนี่ยให้ทานสี่มื้อทานแค่มื้อละหนึ่งเม็ดพอนะครับก็คือ สี่อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มื้อเช้าก่อนอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นแล้วก็ก่อนนอนครับที่ต้องการให้ทานถี่เพราะว่า จำเป็นต้องเร่งสร้างเม็ดเลือดขาวให้ถี่ เพราะว่าถ้าเรากินห่างไปเนี่ยการสร้างเม็ดเลือดขาวสร้างไม่ทันครับจะทำให้เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวมันได้ใจมันแบ่งตัวมากขึ้นแต่ถ้าเราทานโปรตีนให้ถี่จะทำให้ สร้างเม็ดเลือดขาวได้มากขึ้นและไปทำลายเซลล์มะเร็งได้เร็วขึ้นมันก็จะแบ่งเซลล์ได้ช้าลงอันนี้อันนี้เป็นส่วนสำคัญจำเป็นเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นตัวหลัก ไป สร้างเม็ดเลือดขาวไปจัดการเซลล์มะเร็งครับ อ้าวมาดูมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งหลอดอาหารแล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งสามมะเร็งนี้ตัวหลักก็คือวิสกัสกับโพลิทอนแต่ที่ผมเสริมมาคือโพลิทัก โพลิทักโพลิทักจะเป็นตัวจุลินทรีย์นะครับโพลิทักจะเป็นตัวจุลินทรีย์ซึ่งตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยเราเราเรียกว่า Enterococcus เป็นตัวจุลินทรีย์ที่เขาวิจัยมานานแล้วนะครับมานานมากข้อดีคือตัวจุลินทรีย์ตัวนี้ นะครับจะไปช่วยทำให้ร่างกายของนั้นของเรานั้น เพิ่มระบบการย่อยนะสารอาหารที่มันตกค้างอยู่ทำให้เกิดการย่อยที่มากขึ้น ลดอาการท้องผูกเพราะส่วนใหญ่คนที่เป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะพวกนี้จะมีอาการท้องผูกนะครับเราจึงให้ทานตัวโพลิทักแล้วก็ช่วยลดอาการท้องร่วง จากการที่มีพวก พวกแบคทีเรียอีโคไลที่มาจากพวกเนื้อสัตว์อยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงให้ทานเสริมเข้าไปและตัวที่ทานเสริมเพิ่มเข้ามาก็คือ จะเป็นตัวมิกพอเลนทำไมให้ทานมิกพอเลนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวโพเลนพัทก็ก็ทานได้แต่ผมดูแล้ว เนี่ยมาทาง อาจารย์ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะครับเขาเคยนำตัวมิกพอเลนเนี่ยครับจากมอรังสิตเนี่ยเขาไปวิจัย จากทางจุฬาเนี่ยเขาเคย test คนที่เป็นมะเร็งลำไส้ โดยใช้ตัวสีม่วง เทสออกมาแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่า สามารถฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็งไปได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จากการวิจัยของจุฬา สามารถที่จะจัดการเซลล์มะเร็งที่เต้านม และเซลล์มะเร็งที่ตับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางมอรังสิตนะครับ ดรทวีศักดิ์ก็จึงเอามิกพอเลน ไปเสริม พอเสริมเข้าไปแล้วสามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเสริมตัวนี้เข้ามาให้ทานสำหรับคนที่เป็นเซลล์ที่เป็นมะเร็ง ลำไส้ใหญ่นะครับ มะเร็งกระเพาะอะไรพวกนี้ทานมิกพอเลนเข้าไปแล้วจะทำให้เพิ่มเม็ดเลือดขาวไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้มากขึ้น